The Truth เจาะลึกจริง กระทรวงพาณิชย์เปิดโผ 12 ธุรกิจทำเงินปี 64 ค้าออนไลน์ขนส่งสุขภาพอนาคตรุ่ง หนุนชีวิต New Normal คึก มูลค่าตลาดกว่า 2.2 ล้านล้านบาท สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ยังมีอยู่ แต่คาดว่ารัฐบาลสามารถควบคุมดูแลรับมือได้ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดรายชื่อ 12 ธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตสูงในปี 2564 เป็นธุรกิจรองรับวิถีชีวิตแบบ New Normal ทั้งสิ้น เป็นผลมาจากปัจจัยของโควิดที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคและตลาดเปลี่ยนแปลง พร้อมแนะนำให้ประชาชนใช้เป็นแนวทาง พิจารณาเลือกการลงทุน โดยต้องคำนึงถึงความถนัดของตนเอง และพิจารณาอย่างรอบคอบ นายวีรศักดิ์ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้วิเคราะห์ธุรกิจที่มีแนวโน้มการเติบโต และเป็นธุรกิจดาวเด่นในปี 2564 พบว่ามี 12 ธุรกิจได้แก่ 1. ธุรกิจการค้าออนไลน์ 2. ธุรกิจแพลตฟอร์มสำหรับการเป็นตลาดกลางออนไลน์ 3. ธุรกิจสื่อโฆษณาผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ 4. ธุรกิจรับส่งเอกสารและสิ่งของ Delivery 5. ธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์ 6. ธุรกิจออกแบบและผลิตบรรจุภัณฑ์ 7. ธุรกิจบริการทางการแพทย์และความงาม 8. ธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ 9. ธุรกิจเวชภัณฑ์ยา ธุรกิจขายส่งสินค้าทางเภสัชภัณฑ์และทางการแพทย์ 10. ธุรกิจพัฒนาโปรแกรมซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน 11. ธุรกิจการเงินฟินเทคและ e-payment และ 12. ธุรกิจตู้หยอดเหรียญ เช่น ร้านสะดวกซัก เครื่องเติมเงิน เครื่องเติมน้ำ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า ทั้ง 12 ธุรกิจนี้ทางกรมได้วิเคราะห์จากข้อมูลธุรกิจตั้งแต่สถิติการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจจำนวนธุรกิจที่ดำเนินกิจการ งบการเงิน ผลประกอบการ และข้อมูลปัจจัยอื่น ๆ ทั้งภายในและภายนอก อย่างไรก็ตามผู้ที่สนใจต้องคำนึงถึงความชื่นชอบและความถนัดของตนเอง เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดสำหรับปี 2564 การดำเนินชีวิตของผู้คนและการประกอบธุรกิจได้ก้าวไปอีกขั้น จากวิถีปกติใหม่เป็นวิถีปกติถัดไปสำหรับ 12 ธุรกิจดาวเด่นดังกล่าว สามารถจำแนกออกได้เป็น 4 กลุ่มใหญ่คือ กลุ่มที่ 1 ธุรกิจด้านการค้าและการตลาดออนไลน์ ซึ่งมีการเติบโตที่สอดคล้องกับพฤติกรรมการบริโภคของผู้คนในปัจจุบัน เช่น ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ มีการจัดตั้งธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นจากปีละ 310 รายในปี 2561 มาเป็นปีละ 798 รายในปี 2563 ถือเป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เข้ามาดำเนินธุรกิจได้มากขึ้น ส่วนกลุ่มที่ 2 ธุรกิจด้านขนส่งโลจิสติกส์และบรรจุภัณฑ์ได้รับผลดีจากการที่ผู้บริโภคซื้อขายสินค้าทางออนไลน์มากขึ้น เช่นธุรกิจรับส่งเอกสารและสิ่งของ มีรายได้ปี 2562 เพิ่มขึ้น 57% จากปี 2561 ธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์มีกำไรปี 2562 เพิ่มขึ้น 116% จากปี 2561 กลุ่มที่ 3 ธุรกิจด้านสุขภาพ สุขอนามัย และการแพทย์ได้รับผลดีจากการที่ผู้บริโภคใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เช่น ธุรกิจเครื่องมือการแพทย์ การจัดตั้งธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นจากปีละ 68 รายในปี 2561 มาเป็นปีละ 114 รายในปี 2563 ธุรกิจเวชภัณฑ์ยาและขายสินค้าทางเภสัชภัณฑ์ เติบโตจากปีละ 945 รายในปี 2561 มาเป็นปีละกว่า 1,158 รายในปี 2563 กลุ่มที่ 4 ธุรกิจเทคโนโลยี เพื่อรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยธุรกิจการเงินฟินเทคมีกำไรปี 2562 เพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นถึง 324% จากปี 2561 ธุรกิจตู้หยอดเหรียญมีกำไรปี 2562 เพิ่มขึ้น 94% จากปี 2561 โดยทั้ง 12 ธุรกิจมีมูลค่าตลาดรวมกว่า 2.2 ล้านล้านบาท และมีธุรกิจคงอยู่ 60,000 กว่าราย มีทุนจดทะเบียนรวม 800,000 กว่าล้านบาท The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย